สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ นะคะลูกสาวย่ำมือเช้า มันตีห้าค่ะ หนาวค่ะมื้อนี้อากาศหนาว ไก่ก็เริ่มขันแล้วหนาว อากาศเย็นค่ะมื้อนี้เย็นแห้ง อุ้ม โอ้ยเล่นดิน ดินเข้าตาแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศค่ะ นี่ ฝิงไฟน้ำค่ะ ดังไฟฝิง น้องป้ายกับมีตัง นี่ ลูกสาว กับพี่ป้าย <laughs> เออ เอาไปไก่เด้อนั่นของพ่ออูดพ่ออูดบ่ทันมา
อูดาเด้
อืม นั่งฝิงไฟค่ะ นั่งฝิงไฟ หนาวแห้งค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นแห้ง ไปแล้วค่ะคุณ มีตังก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะหนาว <laughs> พ่อใหญ่อูดมาแล้ว จะคือสิหนาวแห้งเนาะ
มาเด้อพี่น้อง หนาวหนาว
เอามีตัง มีตังก็อยากดูดคือกัน
สวัสดีพี่น้องว่าผิงไฟนำกันเด้อครับ แม่ก่อน ห่อนบ่ อืม อ่าพอดี อากาศอุณหภูมิเท่าใดอืด
โอ้ยบ่แม่นสิยี่สิบองศาได้บ่มันต่ำกว่านั้นอีก
เออตำกันนั่น
สิบสิบแปดสิบเก้า
สององศา
อืม
เดาเดา
เดาน้องป้ายกินหยัง
มาม่าครับ
โอ้ยมาม่าก็กินแต่เช้าตื่นขึ้นก็กินเลย กินอุ่นๆกี้ข้าวเนาะมีข้าวกี้
เนื้อมาย่างไป
เนื้ออยู่ไส
เข้มเลยเด้อ
เออมาย่างไปต้มไก่กับกี้เขาโอ้ยคักเลยแหละ
อืม
ยามมื้อเช้า
ต้มไก่อิหยังจะมาต้มยำนี่
ต้มไก่ที่เหลือไว้นั่นเด้ไก่ที่เหลือไว้ให้ลูกน้องก็หนาว
ใช่เสียง
อืม
เช้ามีตังหนาวแห้งค่ะหนาว อากาศเย็น
อ่ามีแห้งสดน้ำอุ่นๆเอาอีกบ่
มาพูดว่ากิน
กินอยู่แต่มีมาม่านั่นไหม
เป็นไง
เส้นใหญ่ๆไปเอามา
มีอยู่จิ
เออในกระซ่า
ทางหลังตู้เย็นในกระซ่า
ข้างหลัง
ก็หมาอย่าง
นี่ค่ะมีตัง
ไปลองเบิ่ง
นุ่งเสื้อกันหนาวคือกัน
ยังแซ่บ
หนาวบ่ตังหนาวบ่หนาวบ่
บอกผมเป็นเหรอ
หนาวหนาวดุดตะคน
บุญหนาวบ่
หมาก็
เสียบได้มีผงพร้อมคือกัน
เยอะแล้วล่ะ
เจ็บที่
อืมกินแห้งก็ได้
ฮะ
ลวกแล้วก็ใส่ผงแห้งมันเส้นใหญ่เนาะ
งามละ
อยู่ตรงนั้นล่ะจะเข้ามา
อืมอยากคือกัน <laughs> เขากินหยังน้อแต่เช้าสิว่า
ได้กินไปนี่ตัง
เดี๋ยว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 อยากแล้วอยากแล้วต้นน่ะ
หมดแล้วเอาหลังเขาอะเอาหลังเขา
ร้อนนะ หันข้างใส่คือปิ้งปลา
อืม ทั้งพุ่นหนาวบ่ทั้งพุ่น ทั้งอื่นทั้งไกล
หนาวคือกันนะ
อืม
เออนั่งแล้วเหรอ
โอ้มันมัวสิใหม่ดิ
มันเป็นผงจังไหนไหมคะ
หมออย่างน้ำน้อย ฮะ
อะมันเป็นผงจังไหน
เอาก็จะมีผงตัว
เนี่ย
เออนั่นล่ะผง
มันเป็นผงจังไหน
แม่เอามาแต่เฮียนแม่ว่อน มันก็เป็นผงก็แซ่บอยู่มื้อนั้นพูดกิน
มันเหนียวเหนียวจ้ะ
นะ
อืมเส้นมันเหนียวดีเสียวเส้นนุ่มดี
มันมันมามา
เหนียวนุ่ม
อืม
ชุ่มฉ่ำ
คนหนักคือวานแหละ
เทน้ำมันเกาถิ่นก่อน
หน้าเตะแตก
ไปเทไก่ไปเทไก่ ไปเทไก่
มันมีหลุมน้ำเนี่ย
<coughs> ไปเทไก่มันจะจืดเดี๋ยว
รถที่ใส่หลุม
เออเอาน้ำอุ่นๆมากินแหน่จักแก้ว
ตักหูของ
ตักให้ไปก่อนตักให้ไปก่อนไปเอามาม่าลงมา เอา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 ถ้วยออกจากอันนั้นเพราะมันได้ง่วม
ตักลง
เอาลงมาใส่
เอามาม่าใส่มันจะบ่อ่อน
เฮ้ย
โอ้ยกินยังไง
กินหยา
โอ้ยอยากกิน
เอ้ากินหยา
มีตังก็อยากคือกันค่ะ เบาอาหารมาให้กิน พอแล้ว
ใส่ไปซองหนึ่งนะ
<coughs> เอาอันนั้นใส่ก่อนง่วมไว้ก่อนให้มันนิ่มก่อน
หมดแล้วน้ำ
กินแบบแห้งมึง แบบแห้งพูดกินยัง
บ่พูดว่าได้กินไปก็กินว่ากินน้ำแล้วก็กินแห้ง เอามาให้แม่ กินอุ่นๆก่อน
ฮ้อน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 
อืม บ่แม่นกินอุ่นๆสิได้
อะไร อะไร
<laughs>
เอาเอากินน้ำนี่ เยี่ยมกินไม่ได้ เดี๋ยวจะพยายามใช้กุ้งเดี๋ยวก็ยังกินเถอะ
มันแจ้งก่อน
เอาไปกินเบื้องไป
กินไหม
เอามาใหม่มากินเบิ่ง
เออ นี่มา เดี๋ยว
อู้คือแข็งแท้ เอา
กินบ่ เฮ้ยกินเสย
กิน
กินน้ำอุ่นๆมีแห้ง
เอากันไก่กัน เอามาตบ
อาหารเด้อาหารมีตังค์เอามาให้กินบ่ อยากคือกันเห็นคนกินก็อยาก
คุมหัวไว้ คุมหัวไว้ <laughs>
เอาเป็นห่อนั่นไหมอืม
จัง กินบ่
อ่ะหลงใส่แต่เลียนนี้ดิ ฮะ ลงใส่แต่เลียนนี้ตื่นเสีย
ตื่นจุดดึงผ้าห่มขึ้นแน่ล่ะผ้าห่มขึ้นแน่อย่าไปนั่งติง ห่มห่มเอาห่มเอาผ้าห่มมันแหมอย่าไปนั่งติง ห่มเอา
กินอาหารเท่เราบ่กิน
มาเอามากินพี่มากินพี่มา เออทางมาพี่
เราบ่กิน
เออผมอยากกินลงต้นข้นคือกันเออ เอานี่ตัวเจ้า
กินบ่
เออหอมแก้ม
บรรยากาศค่ะมื้อนี้ หนาวแห้ง ต้องตื่นแต่เช้ามาผิงไฟ หาความอบอุ่นค่ะ
เดี๋ยวปลาเป็นคือเก่า
ไปที่ซับ
ไปสิกินแบบใดแบบแห้ง
หาของ แบบแห้งลองมึง
นี่คือใช้น้ำไปเลย
อุ้ยมัน
เอากระเทออกตัวเนาะ
มันไม่ใช่หรอ ไอ้แม่งคิดได้มั้ยติ
กินได้หมดนั่นล่ะ
แม่น
อันมันก็แซ่บเลย
มีตังมีตังรอลุ่นเท
เฮ้ย
เออค่อยบ่เป็นติเขาจะให้กินอยู่ดอกเหลียเด่นเขา
อืม
เออหัวอาหารเป็นหยังบ่ไปกิน
อาหารที่ให้ก็บ่กิน
อยากกินน้ำข้นนี่แหล้ว
กินน้ำข้น
เอาไว้หอนหนาคือว่า หอมจีไป
เขาอยู่ไสบ่มีข้าวบ่ได้นึ่งข้าวข้าวเหนียวบ่มี ได้ซื้อข้าวเหนียวมาไว้ถ้ากิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแค่หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ผิงไฟนะกันค่ะมื้อนี้ หนาว
กินมื้อนี้ก็ได้เนาะ
อุณหภูมิก็ลดลงแห้งค่ะมื้อนี้ ประมาณสิบกว่าองศานี่ล่ะ คิดว่าประมาณ
เออ
สิบแปดสิบเก้า
เฮ้ยมันคือ อ่อนป่า
ว่าอยากของตังตังก็กินวะนั่นแหม่
ไหน ดูพริกไล่มันบ่
อ่อนซ่า
สมนะเออ
กลับข้างว่า
เดี๋ยวมันน้ำมันท่วมอยู่
<laughs> ในถ้วยก็ยัง สงสัยอยากกินให้เขาอยู่ นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ